พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป 2 สุขศึกษาและพลศึกษา
อวัยวะภายในร่างกายที่สำคัญ อวัยวะภายใน คือ อวัยวะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะอยู่ในร่างกาย อวัยวะที่สำคัญมีดังนี้ สมอง ปอด หัวใจ ตับ กระเพาะอาหาร ไต ลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ นักเรียนครับ อวัยวะภายในมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักหน้าที่ของอวัยวะ เพื่อการใช้และดูแลอวัยวะอย่างถูกต้องนะครับ